สวัสดีค่ะพี่น้องนี่เด้อ สีมือเขาทำกันเด้อ
ดอกกระปะพฤกษ์
สวยฉ่ำๆพี่น้อง นี่ก็อีกหนึ่งรังนะคะพี่น้องฉ่ำๆเด้อ
ดอกกระประพฤกษ์
สวย นี่เด้อ มีมดจ้ะคนทำนี่จ้ะ มีจกตาเด้อพี่น้องโอ้นี่สีม่วงค่ะ สีม่วงก็สวยๆฉ่ำๆไปเลย
เอิ้นว่ากระประพฤกษ์กับพี่น้อง
สีเหลืองค่ะก็สวยเหลืองค่ะ นี่ค่ะคนทำ
กระประพฤกษ์แห่งสวรรค์
เขาหยุดแล้วนะคะ แต่กระเทยก็มาปลุกทำต่อค่ะก็ได้งานเพิ่มไปอีกเนาะใช่ไหมพี่เหมียว
ใช่ค่ะ
ฉ่ำ
นี่แหละความมัน
ๆจุกๆค่ะพี่น้อง ค่ะช่องมิสซี่ชาแนลก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ไปค่ะไปบ้านกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวพ่อแม่ด่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมิสซี่ชาแนลแน่เด้อค่ะพี่น้องช่องเล็กๆเด้อดันๆกันแน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วค่ะพี่เหมียว